คูณสิบหรือเปล่าพวงมาแล้วพวงมาหกพวงมาเจ็ดมาเจ็ดแล้วมาเจ็ดมาแปดหรือเปล่าโอ้โหวายบวกมาหนึ่งวายบวกมาหนึ่งโอ้โหอย่างนี้วายบวกมาสองก็เต็มครับเต็มคาราเบลกันไปเลยครับผมตอนนี้โอ้โห
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมจัดทุนไปฮะสามหนึ่งห้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละสิบนะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับวันนี้ฮะ พี่เสือของเราฮะจัดวายมาหนึ่งครับผมจัดวายมาหนึ่งอ่างเปามาสามครับผมอ่างเปามาสามนะฮะจัดไปถาดก็มาส้มก็มีครับผมจัดกันไปรัวๆถาดมาหนึ่งถาดมาสองถาดมาสามอ่างเปามาหนึ่งถาดมาอีกสามครับผมจัดกันไปฮะเอานะส้มมาหกประทัดมาสามตอนนี้วายบวกมาหนึ่งวายบวกมาหนึ่งครับผมเอาละฮะตรงนี้อ่างเปามาสองประทัดมาสามส้มมาสี่พวงมาสี่จัดกันไปอย่างนี้เอาละฮะโอ้โหอ่างเปามาสองไปแล้วครับผม ถุงมาสองจัดไปประทัดมาสามประทัดมาสามอือแล้ววายบวกมาหนึ่งก่อนเลยวายบวกมาหนึ่งโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ถุงมาสามส้มก็มาพี่เสือของเราจะจดจดจ้องจ้องอีกแล้วฮะเต้นแล้วครับผมคูณสิบหรือเปล่าคูณสิบหรือเปล่าครับผมอ่าแล้วตอนนี้มาแล้วครับพวงพวงมาแล้ววายวายมาหนึ่งวายมาหนึ่งโอ้โหวายบวกพวงมันครับผมโอ้โหวายแล้วตรงนี้ไปดิครับคูณสิบไปเลยฮะ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผมไม้นี้ฮะเอาแล้วครับผมสองร้อยไปแล้วฮะสองร้อยไปแล้วโอ้โหสามร้อยไปแล้วจ้าสามร้อยโอ้โหไปแล้วทะลุสี่ร้อยไปแล้วผมพี่เสือของเราจัดมาไม้นี้นะฮะตึงจัดจัดตึงนะครับผมโอ้โห จัดไปอย่างนี้หน้าอย่างโหดครับผมโหดไปเลยฮะโจยจัดกันไปอย่างนี้เอาแล้วหกร้อยโอ้โห ไปนี่ครับสองพันห้าโจโอ้ยเลยนะฮะตอนนี้ไปแล้วครับผมสองพันห้าพี่เสือเราจัดมาอย่างนี้ไปแล้วฮะ ต่อเนื่องกันไปเลยฮะตาละสิบไม่ไหวครับผม ต้องจัดไปฮะตาละสี่สิบไปก่อนเลยครับผมตอนนี้จัดกันไปโอ้โหว่าแล้วตอนนี้ไปแล้วครับประทัดมาสองประทัดมาสองส้มมาสามประทัดมาสองพวงมาห้าส้มมาสองโอ้โหประทัดมาสามอ่างเปามาสองพี่เสือเรายิ้มแยกเขี้ยวอีกแล้วจัดมาอย่างนี้หรือเปล่าโอ้โหหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วโอ้โหไปแล้วครับผมตอนนี้ไปแล้วฮะยาวๆประทัดมาสามอ่างเปามาสอง ส้มมาสี่ถุงก็มาประทัดก็มีรัวๆกันไปเลยฮะตอนนี้จัดกันไปฮะบวกมา สองพันสองร้อย ไปแล้วครับผมจดจดจ้องจ้องอีกแล้วไม่ต้องงอนครับผมจัดมาอย่างนี้พี่เสือเราโอ้โหจะงอนทำไมฮะยิ้มเลยครับผมโอ้โห เอาละตอนนี้อือหือ ไปฮะจัดไปอ่างเปามาสองอ่างเปามาสองถุงมาอ่างเปามาหรือเปล่าไม่มาประทัดมาก่อนส้มมาสามประทัดมาสองโอ้โห และสั่นอย่างนี้ฮะสั่นอย่างนี้พวงจะมาหรือเปล่าพวงจะมาหรือเปล่าเต้นซ้ายเต้นขวาเต้นหน้าเต้นหลังอีกแล้วจัดกันไปอย่างนี้คูณสิบหรือเปล่าพวงมาแล้วพวงมาหกพวงมาเจ็ดมาเจ็ดแล้วมาเจ็ดมาแปดหรือเปล่าโอ้โหวายบวกมาหนึ่งวายบวกมาหนึ่งโอ้โหอย่างนี้วายบวกมาสองก็เต็มครับเต็มคาราเบลกันไปเลยครับผมตอนนี้โอ้โหคูณสิบไปอีกแล้วโอ้โหพี่เสือของเราจัดมาอย่างนี้ฮะโอ้โหเอาแล้วนี้พันหนึ่งมาแล้วฮะทะลุพันหนึ่งไปแล้วพันสองพันสามพันสี่ไปแล้วพันห้าโอ้โหรัวๆไปแล้วพันหกพันเจ็ดไปเลยครับผมอือ จัดไปครับผมทะลุสองพันหรือเปล่าสองพันหรือเปล่าทะลุสองพันไปแล้วโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ไปดีครับทะลุสองพันห้าสามพันสามพันโอ้โหหนึ่งหมื่นไปแล้วครับผมโอ้โห ไปครับชัยโยโหฮิวเลยครับตอนนี้กันไปครับผมจัดกันไปอย่างนี้เอาแล้วฮะ และสี่สิบไม่อยู่ครับผมสี่สิบไม่อยู่แล้วอย่างนี้ต้องจัดไปครับผมตาละร้อยสิครับรออะไรฮะตอนนี้โอ้โห ไปครับประทัดมาสี่ประทัดมาสี่ส้มมาสามส้มมาสามโอ้โหวายบวกมาหนึ่งวายบวกมาหนึ่งยิ้มอีกแล้วพี่เสือของเรายิ้มอีกแล้วโอ้โหแล้ววายบวกประทัดบวกส้มจัดไปครับผมบวกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วตอนนี้จัดกันไปฮะเบาๆเบาๆก่อนเลยวันนี้จัดกันไปโอ้โหรัวๆเลยส้มมาสี่ส้มมาสี่วายบวกมาหนึ่งโอ้โหเอาแล้วตอนนี้เอาอีกครับยิ้มนี่ครับผมยิ้มอย่างนี้ถุงก็มาทำหน้างงอีกแล้วฮะโอ้โหแฮตทริกหรือเปล่าแฮตทริกหรือเปล่าครับผมคูณสิบหรือเปล่าครับพวงบวกวายพวงบวกวายวายมาสามเลยโอ้โหตอนนี้วายมาสามเลยวายมาสามบวกพวงไปสี่พวงไปห้าแล้วพวงมาโอ้โหอย่างนี้ก็แฮตทริกนี่ครับผมคูณสิบเลยครับผมสองพันห้าจุดศูนย์ศูนย์โอ้โห เอาแล้วผมจัดมาอย่างนี้ฮะตึงจัดครับผมสามไม้ติดเอาแล้วนี้จัดกันไปสามพันสี่พันมาแล้วฮะ สี่พันไปแล้วครับผมสี่พันห้าสี่พันห้าสี่พันแปดโอ้โหสี่พันแปดห้าพันไปแล้วห้าพันไปแล้วโอ้ยห้าพันห้าพันโอ้ยหกพันโอ้โหเจ็ดพันโอ้โหไปเลยครับสองหมื่นห้าจัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหสองหมื่นห้าก็ตึงจะจัดจัดตึงๆนี่ครับผมโอ้โห สำหรับวันนี้นะฮะบวกมาแล้วครับผมสามหมื่นหกพันแปดสิบห้าแล้วครับผมวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ